สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ มาพบกับครอบครัวของน้องทรัพย์มงคลนะคะ วันนี้นะคะก็มี น้ำพริกกะปิแล้วก็ปลาทอดนะคะ แล้วก็หน่อไม้นะคะ น้ำพริกกะปิจิ้มหน่อไม้ค่ะ สำหรับครอบครัวของ ควานช้างนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะช่วงวิกฤตโควิดนะคะ จะออกไปไหนก็ไม่ได้เลยนะคะ เราก็ต้องหาของป่านะคะ ของป่า มารับประทานนะคะ เพื่อบรรทังชีวิตของเราไปวันๆหนึ่งนะคะ เนื้อหมูเนื้อไก่นะคะ ก็มีแต่ ติดเชื้อนะคะ เรามีอะไรนะคะ เราก็รับประทานไปก่อนนะคะเนาะคุณพ่อคุณแม่คะ วันนี้ก็ได้ทำน้ำพริกกะปิแล้วก็ปลาทอดนะคะปลาก็ตัวเล็กๆนะคะ ตัวเล็กๆปลาค่ะคุณแม่ค่ะ คุณแม่ท่านใดนะคะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องเล็กๆของตาอวยทรัพย์มงคลด้วยนะคะ อ้าว ทำไมตัวหนังสือกลับอ่ะ ตายตาย